สวัสดีครับผมสวัสดีเดอะค็อปทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมวันนี้ครับผม บรรยากาศก็แปลกๆหนึ่งนะครับอยู่ในรถนะครับผมซึ่งนี่ครับ ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในรถเนาะ ก็ มีเวลาว่างตอนนี้นะครับก็เลยทำคลิปนะครับผมพรีวิวเกมนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมวันนี้เราจะมาดูครับความพร้อมของ ลิเวอร์พูลเรานะครับผมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมหรือแม้กระทั่งนะครับผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นของคู่ลิเวอร์พูลเราที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมและสถิติ 5 นัดนะครับ หลังสุดที่เจอกันนะครับและสถิติ 5 นัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันและลิเวอร์พูลเราเป็นอย่างไรนะครับผมวันนี้เราจะนำข้อมูลมาเสนอนะครับผมเราจะมาวิเคราะห์นะครับผมว่า ผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงผลคู่อื่นๆด้วยนะครับที่จะเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม คู่ลิเวอร์พูลนะครับกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่จะเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันจะเตะนะครับในวันเสาร์นะครับที่ 8 เดือน 3 นะครับปี 2025 เวลา 22 นาฬิกา 4 ทุ่มเป็นเวลาที่กำลังแบบ ไม่ดึกจนเกินไปนะครับเหมือนช่วงเวลาตี 3 ตี 2 อะไรก็แล้วแต่นะครับผม เริ่มต้นนะครับเรามาดูตารางคะแนนของเซาท์แฮมป์ตันกันก่อนนะครับผมว่าขณะนี้เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมเซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมโดยแข่งไปแล้วนะครับ 27 นัดชนะ 2 โอ้โหชนะแค่ 2 เองเสมอ 3 แพ้ซะ22 นะครับจมบ๊วยนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับผม ยังต้องการคะแนนนะครับผมเพื่อลุ้นหนีตายนะครับกับ 11 นัดที่เหลือนะครับผมโดยคะแนนตามหลังนะครับอันดับ 17 อย่างวูฟแฮมป์ตันอยู่ 13 คะแนนนะครับกับ 11 นัดที่เหลือกับแต้มในมือ 33 แต้มนะครับผมยังถือว่ามากพออยู่นะครับถ้าพวกเขาพยายามเก็บชัยให้ได้มากนะครับผมที่สุดนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นงานยากมากๆในชั่วโมงนี้นะครับผมและยังต้องโคจรมาเจอกับทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลเรานะครับผม ที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับเพื่อฉีกหนีอันดับ 2 และ 3 อย่างอาร์เซนอลและฟอเรสต์ตามลำดับนะครับผมและ เราก็จะไปดูกันครับผมว่าผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับผมว่ามีใครที่พร้อมนะครับและคาดว่าน่าจะได้ลงสนามและเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับและสถิติที่พบกันมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเรามาเริ่มที่ สถิติ 5 นัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันกันก่อนนะครับผม ล่าสุดเลยนะครับวันที่ 25 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมออกไปเยือนเชลซีนะครับผมก็โดนเชลซีถลุงไป 4-0 นะครับผมวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมก็ เปิดบ้านรับไบรตันนะครับผมก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ชนะไป 0 ประตู ขออภัยนะครับ อยากจะให้เขาชนะเหลือเกินนะครับผมก็เป็นไบรตันที่บุกไปชนะนะครับเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 2 นัดนี้โดนไป 8 ลูกแล้วนะครับผมวันที่ 14 เดือน 2 ปี 2025 ครับผมเปิดบ้านรับบอร์นมัดก็โดนไปอีก 3 เมล็ดนะครับก็เป็นพ่ายให้กับบอร์นมัดไป 3-1 นะครับผมแล้ววันที่ 8 เดือน 2 ปี 2025 ครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับเบิร์นลี่นะครับก็พ่ายให้กับเบิร์นลี่ไปในบ้าน 0-1 อันนี้คาดว่าน่าจะเกมเป็นเกมบอลถ้วยของอังกฤษนะครับผมและวันที่ 1 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมออกไปเยือนนะครับอิปสวิชนะครับทีมท้ายตารางเช่นเดียวกันนะครับก็เอาชนะอิปสวิชไป 2-1 นะครับผมเรียกได้ว่าแข่ง 5 นัดนะครับก็ชนะ 1 นัดแพ้ 4 นัดนะครับผลเสมอไม่มีสำหรับ 5 นัดหลังสุดของ เซาท์แฮมป์ตันนะครับผมเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับรวมทุกรายการนะครับผมล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยนะครับผมวันที่ 6 เดือน 3 ปี 2025 นะครับออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเรานะครับเป็นฝ่ายที่จะต้องตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็เป็นปารีสที่พยายามบุกเข้าทำนะครับบุกเข้าใส่นะครับผมมีโอกาสยิงนะครับชุดนะครับประมาณ 27 ลูกนะครับ 20 กว่าลูกเลยนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถยิงผ่านประตูอาริซอนแบคเกอร์นะครับยิงเข้ากรอบไป 9 ลูกก็โดนอาริซอนแบคเกอร์ปฏิเสธไปนะครับผมจบเกมนี้ก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่บุกไปชนะเฉยเลยนะครับผมรูปเกมเป็นรองมากแต่เราบุกชนะเฉยเลยโดยฮาวิอเลียตที่ลงไปแทนซาร่าในช่วงท้ายเกมนะครับก็เป็นฮาวิอเลียตที่กดให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำชนะไปนะในลูกโทนลูกนั้นนะครับผมเป็นลิเวอร์พูลบุกไปชนะปารีส1-0นะครับผม มาถึงวันที่ 26 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับผมเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่เอาชนะนิวคาสเซิลไป2-0นะครับผมวันที่16วันที่ 23 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมออกไปเยือนแมนซิตี้นะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่เอาชนะแมนซิตี้2-0นะครับผมออกไปเยือนแมนซิตี้ก็เป็นเกมที่นะครับยากลำบากช่วงนี้นะครับที่เราก็สามารถเอาชนะได้ทั้งแมนซิตี้และนิวคาสเซิลนะครับผมวันที่ 16 เดือน 2 ปี 2025 ครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับวูฟแฮมป์ตันนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่ชนะ2-1นะครับผมวันที่ 12 เดือน 2 ปี 2025 นะครับผมก็ ออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันนะครับผมในฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกก็เป็นลิเวอร์พูลเรานะครับที่เสมอกับเอเวอร์ตันไป2-2นะครับผมโดยแข่ง 5 นัดนะครับแข่ง 5 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 นะครับหลุดแพ้ไปแล้วนะครับแพ้ที่มีก็หลุดแพ้ไปแล้วนะครับผม เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดนะครับถึงที่พบกันมาสำหรับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันที่ 19 เดือน 2 ปี 2024 นะครับผมก็ เป็นเซาท์แฮมป์ตันที่เปิดบ้านรับลิเวอร์พูลก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่ชนะไป2-1นะครับวันที่ 24 เดือน 11 ปี 2024 ครับผมเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับผมก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่บุกไปชนะ3-2นะครับวันที่ 29 เดือน 2 ปี 2024 ครับผมลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลเราก็ถล่มไปเบาๆ3-0นะครับวันที่ 28 เดือน 5 ปี 2023 ครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับลิเวอร์พูลก็เสมอกันไป4-4นะครับ วันที่ 12 เดือน 11 ปี 2022 ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันก็ถล่มเอาชนะไป3-1นะครับผมนี่คือ 5 นัดนะครับที่แข่งพบกันล่าสุดนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลชนะ 4 นะครับเสมอ 1 ยังไม่แพ้เซาท์แฮมป์ตันเลยนะครับผม เรามาดูนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่จะมาเล่นเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าน่าจะได้ลงนะครับว่ามีใครบ้างนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับก็คงจะมาตั้งรับเต็มที่นะครับผมและเราจะยึดเอานะครับตามเกมล่าสุดนะครับที่พ่ายให้กับเชลซี 0-1 นะครับทั้งระบบและนักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผม ประกอบไปด้วยนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นอารอนแรมสเดลนะครับผมหลัง 5 ตัวประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์ปีเตอร์สนะครับผมและโจอาริโบนะครับผมอาเมลเบลล่าคอนซับนะครับผมนี่ก็คือ แล้วก็ เจมบลึนะครับเจมบรีหรืออะไรสักอย่างนะถ้าสะกดชื่อรายชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ยูกินาริซูกาวาระนะครับผมนี่คือหลัง 5 ตัวของเซาท์แฮมป์ตันที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับผมมาดูตรงกลาง 4 ตัวนะครับก็มี คามันดีนซูเลมาน่านะครับผมแล้วก็วิลสมอลโบนนะครับผมแล้วก็ฟรินส์ดาวนะครับผมมาติอุสเฟอร์นันเดสนะครับผมนี่คือ หลังกลาง 4 ตัวของ เซาท์แฮมป์ตันที่คาดว่าน่าจะได้ลงมาเจอกับเรานะครับผมและตัวรุกหน้าเป้า 1 ตัวนะครับก็เป็นพอลโอนูอาคูนะครับผมนี่คือกองหน้าตัวเป้าของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมมาดูในส่วนของลิเวอร์พูลเรานะครับอยู่ที่อันดับ 1 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับแข่ง 28 ชนะ 20 เสมอ 7 แพ้ 1 นะครับมี 67 แต้มนะครับผมลิเวอร์พูลเรานะครับนัดนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็เป็นระบบปกติของเราเลยนะครับผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซอนเบเกอร์นะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนัดนี้ก็จะได้ลงเฝ้าเสานะครับเป็นประตูตัวหลักเช่นเดิมนะครับผมหลัง 4 ตัวนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับผมเซนเตอร์คู่ตรงกลางก็จะมีเวอร์จิลฟานไดนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับผมส่วนแบ็คขวาก็จะใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตามเดิมนะครับผมกองกลาง 2 ตัวของลิเวอร์พูลเรานะครับก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับจะทำเกมร่วมกับไรอันกราเฟนแบร์กนะครับผมตัวรุกด้านบนนะครับมีนะครับผม ไม่รู้ว่ากอร์ดี้กักโปเจ็บหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นกอร์ดี้กักโปเจ็บนะครับรูปเกมก็จะออกมานะครับฝั่งซ้ายเป็น ถ้ากอร์ดี้ไม่เจ็บก็จะเป็นกอร์ดี้ฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็ใช้หลุยส์ดิอาซเป็นหน้าเป้านะครับผมแต่ถ้ากอร์ดี้เจ็บหรือไม่ฟิตหรือไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับรูปนักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนาม 4 ตัวรุกของลิเวอร์พูลเราด้านหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับฝั่งซ้ายเป็นหลุยส์ดิอาซนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นโดมินิกโซบอสไลน์นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นนะครับโมฮัมเหม็ดซาลานะครับผมในส่วนของหน้าเป้านะครับเมื่อเตะกับปารีสล่าสุดก็เป็นใช้ดิโอโกโจต้านะครับผมนัดนี้ก็คงจะใช้ดิโอโกโจต้านะครับเป็นหน้าเป้านะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดครับผมเซาแธมป์ตันเนี่ยนะครับผมอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับโดยจมบ๊วยเลยนะครับแพ้ถึง 22 นะครับผม ยังต้องการคะแนนนะครับผมเพื่อลุ้นหนีตายกับ11นัดที่เหลือนะครับคะแนนตามหลังนะครับอันดับ 17 อย่างวูฟแฮมตันอยู่ 13 คะแนนนะครับกับ 11 นัดที่เหลือนะครับแต้มในมือมี43 มี 33 แต้มนะครับยังถือว่ามากพออยู่ในการลุ้นหนีตายนะครับผมถ้าพวกเขาพยายามเก็บชัยให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นงานยากมากๆในชั่วโมงนี้นะครับผมและยังต้องโคจรมาเจอทีมแกร่งอย่างลิเวอร์พูลเรานะครับผมซึ่ง top form เป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับที่ต้องการแต้มนะครับ3แต้มเพื่อหนีฉีกหนีอาร์เซนอลแม้กระทั่งฟอเรสต์นะครับเพื่อให้ เกมมันขาดไปเลยนะครับผมคาดการผลการแข่งขันนะครับผมต้องออกบอกอย่างนี้นะครับก่อน ช่องกูเด็กหงส์นะครับเนี่ยนะครับผมจะไม่เจอไม่อวยทีมลิเวอร์พูลถ้าแฟนๆที่ติดตามอยู่ก็จะทราบนะครับผมถ้าท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอบอกตรงนี้นะครับผมช่องกูเด็กหงส์นะครับจะไม่เจอไม่อวยทีมลิเวอร์พูลนะครับผมจะเจิมทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพราะว่าปากผมเนี่ยถ้าเจิมถ้าอวยลิเวอร์พูลเมื่อไหร่มีเป็นเรื่องทันทีนะครับผมผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับเจิมนะครับไปพลิกสกอร์กลับกันเอาเองนะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับจะพ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันครับผม0-3นะครับไปพลิกสกอร์กลับกันเอาเองจะไม่บอกว่า ลิเวอร์พูลชนะหรือนะครับไม่บอกแล้วกันแต่บอกว่าลิเวอร์พูลจะพ่าย0-3แล้วไปกลับสกอร์กันเอาเองนะครับผม นี่คือผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับนี่คือการคาดเดาเท่านั้นไม่ได้มีบอกว่าฟันธงจะต้องเป็นไปตามนี้นะครับผมและผลคู่อื่นที่คาดว่าน่าจะเป็นมีดังนี้นะครับผมแข่งวันเสาร์นะครับวันเดียวกันนะครับก็เวลา วันที่8เดือน3ปี2025คู่ทุ่มครึ่งนะครับมี1คู่นะครับก็เป็นฟอเรสต์ทีมอันดับที่3ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่างทีมต่างต้องการคะแนนนะครับเพื่อยึดอันดับใน top four ให้ได้อย่างมันเหนียวแน่นที่สุดนะครับผมเกมนี้แมนซิตี้ทีมอันดับที่4ของตารางคะแนนนะครับ จะบุกไปคว้าชัยออกมาด้วยผลการแข่งขันที่คาดว่าฟอเรสต์จะพ่ายให้กับแมนซิตี้1-2นะครับผมโอกาสที่ เกมจะเสมอกันนะครับก็มีที่ 15% นะครับผมแต่แมนซิตี้จะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม คู่แรกนะครับ คู่ถัดมาก็เป็นคริสตัลพาเลซนะครับทีมอันดับที่12นะครับ นี่แข่ง4 ทุ่มนะครับผมอันดับที่12ของตารางคะแนนนะครับเปิดบ้านรับอิปสวิชทีมอันดับ18ของตารางคะแนนนะครับจะเปิดบ้านรับอิปสวิชนะครับก็จะนะครับผม ชนะอิปสวิช3-1นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ คริสตัลพาเลซนะครับผมก็จะชนะอิปสวิชทีมอันดับที่18ของตารางคะแนนนะครับ3-1นะครับผมและ คู่สุดท้ายของช่วงเวลา4 ทุ่มก็คือไบรตันนะครับทีมอันดับ8ของตารางคะแนนจะเปิดบ้านรับฟูแล่มทีมอันดับที่19ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับคู่นี้ก็จะเสมอกันไปที่2-2นะครับโอกาสชนะก็มีนะครับที่ 40% นะครับเป็นของเจ้าบ้านนะครับค่ำคืนนี้ไบรตันจะไม่แพ้นะครับผมมาถึงคู่ที่แข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับมี1คู่นะครับก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่11ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านรับอาร์เซนอลวิลล่านะครับทีมอันดับที่10ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมคู่นี้ก็จะลงเอยด้วยการเสมอกันไป2-2นะครับผมโอกาสที่จะชนะกันที่ มี 15% นะครับเป็นของทีมเยือนวิลล่านะครับถ้ามีทีมที่จะต้องชนะนะครับ 15% เป็นของวิลล่านะครับผมแข่งช่วงเวลาตี 3มี1คู่นะครับก็เป็นวูฟแฮมตันทีมอันดับที่17ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกทีมที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากเพื่อฉีกหนีและดิ้นรนให้ห่างจากโซนตกชั้นนะครับผมมีคะแนนนำห่างโซนตกชั้นอย่างทีมอิปสวิชอันดับ18เพียง5แต้มเท่านั้นซึ่งยังต้องการแต้มเป็นอย่างมากเพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นของตัวเองนะครับผมวันนี้เปิดบ้านรับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่16ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเอเวอร์ตันมีแต้มนำห่างวูฟแฮมตันอยู่ถึง10แต้มนะครับเกมนี้ เอเวอร์ตันจะไม่กดดันเท่าวูฟนะครับคาดว่าเกมนี้จะลงเอยด้วยการเสมอกันไปที่2-2นะครับผมหรือถ้ามีทีมที่ต้องชนะก็คาดว่าน่าจะเป็นวูฟแฮมตัน เอเวอร์ตันนะครับผม ไม่ใช่วูฟนะคาดว่าทีมที่น่าจะชนะก็เป็นเอเวอร์ตันนะครับผมแข่งวันอาทิตย์ครับผมมีช่วงเวลา3 ทุ่มมี2คู่นะครับก็เป็นสเปอร์ทีมอันดับที่13ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับจะเปิดบ้านรับบอร์นมัธทีมอันดับที่7ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกบอร์นมัธยังต้องการแต้มเพื่อลุ้นไปเล่นบอลยุโรปนะครับไม่ว่าจะถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ถ้าเป็นถ้วยใหญ่ก็มีแต้มตามหลังทีมอย่างแมนซิตี้อยู่นะครับอันดับ4เพียง4คะแนนเท่านั้นนะครับและใบเล็กห่างจากเชลซีและนิวคาสเซิลทีมอันดับ5และ6ตามลำดับอยู่แค่3และ1แต้มเท่านั้นนะครับผมเกมนี้คาดว่าโอกาสเสมอกันมี 70% นะครับที่สกอร์2-2นะครับผมอีก 30% มีความเป็นไปได้ที่สเปอร์จะทำฟอร์มให้ดีขึ้นมานะครับ 30% นะครับจะเป็นสเปอร์ที่อาจจะชนะได้ด้วยนะครับผมถัดมาอีกคู่ครับเชลซีอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับจะเปิดบ้านรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 19 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับต่างทีมต่างต้องการแต้มนะครับเชลซีลุ้น top four นะครับเลสเตอร์ซิตี้ดิ้นหนีตายนะครับผมคาดว่าเกมนี้จะเป็นเชลซีที่จะชนะไป3-1นะครับผมมาดูคู่ที่แข่งในเวลา 5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มครึ่งมี 1 คู่นะครับแมนยูผีน้อยยูไนเต็ดนะครับผมอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอันดับ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแมนยูลอยตัวนะครับไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนะครับต่างจากทีมปืนใหญ่ที่ต้องการคะแนนเพื่อลุ้นจี้จ่าฝูงที่นำห่างตัวเองอยู่ถึง 13 คะแนนนะครับฉะนั้นเกมนี้ พลาดพ่ายให้กับผีแดงอีกไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับจึงต้องบุกเข้าใส่อย่างหนักหน่วงและเก็บชัย ได้แต้มเพื่ออีก 3 คะแนนนะครับเกมนี้อาร์เซนอลจะบุกไปนะครับยัดเยียดความปราชัยให้กับผีแดงนะครับผีน้อยยูไนเต็ดอีกครั้งนึงครับที่สกอร์1-2นะครับผมเกมนี้ครับว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกไปชนะได้นะครับผมหรือถ้ามีเสมอหรือแพ้ไปเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับไม่ได้ว่ากันเลยนะครับผม <laughs> นะครับผม แข่งช่วงเวลาตี 3มี 1 คู่ครับผมเวสต์แฮมนะครับทีมอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านรับสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับเกมนี้จะเป็นสาริกาดงนะครับนิวคาสเซิลจะบุกไปชนะเวสต์แฮมที่สกอร์ประตู1-2ครับผมครับนี่คือผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นนะครับผมไม่ได้บอกไม่ได้ฟันธงว่าผลการแข่งขันจะเป็นไปตามนี้นะครับผม นี่คือการนั่งเทียนเดาทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าทีมที่เราบอกว่าจะชนะ เป็นไปตามนี้ไหมก็ไม่ใช่นะครับผมนี่คือการคาดการคาดเดาทั้งนั้นนะครับผมครับก็ประมาณนี้ครับผมพรีวิวเกมนะครับผมเกมหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าคุยหลังเกมนะครับกับเซาท์แธมป์ตันเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ